สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักสะสมทุกๆท่านด้วยนะครับ ฝากไปถึงเพื่อนๆที่ชอบรับชมเหรียญด้วยนะครับ ก็มาชมรีวิวเหรียญนะครับ แล้วก็มาเรียนรู้ ลักษณะหน้าเหรียญด้วยกันนะครับ แล้วก็ จำนวนการผลิตหรือว่าสัญลักษณ์อะไรของเหรียญมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ มาชมรีวิวด้วยกันมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ไม่ได้มาประกาศรับซื้อนะครับเรามารีวิวให้ชมกันนะครับ วันนี้ก็เป็นเหรียญ ในวาระที่ 48 นะครับวาระที่ 48 เป็นเหรียญของพระพันปีนะครับพระพันปีนะครับ เป็นเหรียญ10 บาท 2 สีนะครับ ในเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 75 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับหรือว่าพระพันปีหลวงณปัจจุบันนี้นะครับ เหรียญก็เป็นเหรียญโลหะ2สีนะครับสีขาวกับสีทองนะครับ ขอบเหรียญก็จะเป็นขอบ เรียบสลับฟันเฟืองเช่นเดิมนะครับแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลน้ำหนักก็ 8.5 กรัมนะครับ ด้านหน้าของเหรียญก็เรียบๆง่ายๆนะครับก็เป็นด้านหน้า มีพระรูป สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับหรือพระพันปีหลวงนะครับ แล้วก็มีข้อความว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับด้านล่างนะครับ นี่คือด้านหน้าของเหรียญนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับเป็นเรียบๆธรรมดานะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญก็มาดูกันครับตรงกลางเหรียญนะครับตรงกลางเหรียญก็มี อักษรนะครับพระ นามาภิไธยย่อนะครับสกนะครับสกนะครับ ไขว้ภายใต้พระมหามงกุฎนะครับไขว้ภายใต้พระมหามงกุฎนะครับ แล้วก็เบื้องบนข้อมีข้อความว่าเฉลิมพระชนมพรรษา 75 พรรษา 12 สิงหาคม พ.ศ. 2550 นะครับ เบื้องล่างก็มีข้อความว่า 10 บาทนะครับแล้วก็ประเทศไทยนะครับตามลำดับมานะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ ในวาระ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2550 นะครับ 75 พรรษานะครับครบ 75 พรรษาวาระที่ 48 ของการผลิตเหรียญนะครับ ประกาศใช้กันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2550 นะครับ เหรียญนี้ผลิตเยอะนะครับเหรียญนี้ผลิตเยอะมากผลิตเยอะผลิตอยู่ที่ 7,500,000 เหรียญเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตเยอะมากนะครับ 7,500,000 เหรียญนะครับ ส่วนมากเหรียญที่ลึกก็อยู่ที่3.5 ล้านนะครับอันนี้ถึง7 ล้านกว่านะครับ7,500,000 เหรียญนะครับ สำหรับเหรียญ ในวาระนี้นะครับในวาระนี้ในวาระเดียวกันนี้จะมีเหรียญอยู่หลายราคานะครับ ราคา 10 บาทนะครับ ราคา 10 บาท ราคา 800 บาท และราคา 16,000 บาทนะครับ 16,000 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเหรียญขัดเงาก็จะมีทั้ง 10 บาท 20 บาท 800 บาท และ 16,000 บาท เช่นเดียวกันนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกพระพันปีหลวงนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ แต่เป็นเหรียญที่ระลึกเมื่อปีพ.ศ. 2550 นะครับ เป็นเหรียญในวาระที่ 48 นะครับ เป็นเหรียญในวาระที่ 48 นะครับเหรียญที่ ยังพอหาสะสมได้เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ เป็นเหรียญใหม่ๆเลยก็ เขาจำหน่ายให้เราสะสมได้ก็อยู่ที่ประมาณ60 65 70 บาทประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สำหรับเหรียญผ่านการใช้งานก็น่าจะ ต่ำลงไปกว่านี้นะครับ ต่ำลงไปกว่านี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเหรียญผ่านการใช้งานก็จะมีสภาพที่เก่าหรือว่าเช่น ตัวหนังสือจืดจางหรือว่า ขอบเหรียญบุบบี้อะไรก็ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เพราะเหรียญผ่านการใช้งานครับคำว่าผ่านการใช้งานคือมันก็ต้องออกมา ผ่านมือคนใช้มาในท้องตลาดแล้วนะครับ แล้วก็ไปทำความสะอาดเอานะครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานคือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานจริง ๆ นะครับ เป็นเหรียญที่ออกจากถุงมาใหม่ ๆ นะครับ อันนั้นเขาจำหน่ายราคาเรา60-70 บาท แต่เหรียญผ่านการใช้งานแล้วก็ตามสภาพหน้าเหรียญครับ ราคาอยู่ตามสภาพหน้าเหรียญราคาไม่ตายตัวนะครับ อันนี้เอามา รีวิวเอามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับสำหรับเหรียญวันละที่ 48 นะครับเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 75 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับเหรียญที่ระลึกนะครับ ตามหาสะสมกันนะครับ ตามหาสะสมกันสำหรับเหรียญที่ระลึก2สีนะครับ10 บาท 2 สีนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับและให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้โอกาสนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ